อี พี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ สี่หนึ่งสองแปดทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พนักงานอัยการ จังหวัดสระแก้ว โจทก์ นางต่อเต่ากับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองตาม พระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยสี่สิบหก พระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า สองร้อยสาม สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด พระราชบัญญัติให้บำเหน็จในการปราบปราม ผู้กระทำความผิด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มาตราสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมวลกฎหมายอาญา มาตราสามสิบสอง สามสิบสาม แปดสิบสาม ลิบบุหรี่ ช็อกโกแลต ต่างประเทศ และรถยนต์ของกลาง จ่ายเงินสินบนแก่ผู้นำจับ และจ่ายเงินรางวัลแก่ เจ้าพนักงานผู้จับตามกฎหมาย จำเลยทั้งสอง ให้การรับสารภาพ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยทั้งสองมีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยสี่สิบหก วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา สองร้อยสี่สิบสอง พระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า สองร้อยสาม อนุหนึ่ง สองร้อยหก การกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นกรรมเดียว เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยสี่สิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บที่ถูกคือ ให้ลงโทษฐาน ช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพาเอาไปเสีย ซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้ โดยรู้ว่าเป็นของ อันเนื่องด้วยความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สอง ร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ ปรับคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพ เพราะ จำนนต่อหลักฐาน จึง ไม่ลดโทษให้ หากจำเลยทั้งสองไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ ริบบุหรี่ซิกาเรตต่างประเทศของกลาง ส่วนที่โจทก์ขอให้ ริบรถยนต์ของกลาง ไม่ปรากฏว่า จำเลยทั้งสองได้ใช้รถยนต์คันดังกล่าว ซุกซ่อน ขนย้ายบุหรี่ของกลางในลักษณะอย่างไร ทั้งรถยนต์โดยสภาพแล้ว ก็เป็นยานพาหนะที่บุคคลทั่วไป ใช้สัญจรตามธรรมดาในชีวิตประจำวัน รถยนต์ของกลางจึงมิใช่ เป็น เครื่องมือเครื่องใช้หรือ ยานพาหนะที่จำเลยทั้งสองได้ใช้ในการกระทำความผิดตามที่โจทก์ฟ้องโดยตรง จึงไม่อาจริบรถยนต์ของกลางตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม อนุหนึ่ง ได้ โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสองพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ริบรถยนต์ของกลาง ให้จ่ายสินบนแก่ ผู้นำจับ ร้อยละสามสิบ และจ่ายรางวัลแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้จับกลุ่ม ร้อยละ ยี่สิบห้า ของราคาของกลางที่ศาลสั่งริบ ตามพระราชบัญญัติให้บำเหน็จในการปราบปรามผู้กระทำความผิด พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มาตราเจ็ด แปด วรรคหนึ่ง นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยทั้งสองฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยทั้งสองว่าการที่ศาลอุทธรณ์ภาคสอง มีคำพิพากษาให้ริบรถยนต์ของกลาง ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เห็นว่า พระราชบัญญัติศุลกากร พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า เรือที่มีระวางบรรทุก ไม่เกิน สองร้อย ห้าสิบ ตันกรอส ยานพาหนะอื่นใดเว้นแต่ อากาศยาน หีบห่อ ภาชนะบรรจุ หรือสิ่งใดๆหาก ได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ในการย้าย ซ่อนเร้น หรือขนของที่มิได้เสียอากร ของต้องห้าม ของต้องกำกัด หรือของที่ยังมิได้ผ่านพิธีการศุลกากร ให้ริบเสียทั้งสิ้นไม่ว่า จะมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่ คดีนี้ โจทก์บรรยายฟ้องในส่วนรถยนต์ของกลางเพียงว่า รถยนต์ เป็นยานพาหนะที่จำเลยทั้งสองร่วมกันใช้ ในการกระทำผิด โดยใช้ลำเลียงขนส่งบุหรี่ของกลาง โดยไม่ได้บรรยายว่า ใช้ยานพาหนะในการ ซ่อนเร้นบุหรี่ของกลางด้วย แม้จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพ ก็ยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยทั้งสอง ใช้ยานพาหนะของกลาง ในการ ซ่อนเร้นบุหรี่ของกลาง เมื่อพระราชบัญญัติศุลกากรพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มิได้ให้นิยามคำว่าย้าย ขน และลำเลียงขนส่งไว้ แต่ตามพจนานุกรม ฉบับ ราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้นิยามคำว่าย้าย ที่เป็นคำกริยาหมายความว่า ทำให้เคลื่อนจาก ที่หนึ่ง ไปยังอีกที่หนึ่ง คำว่าลำเลียง หมายความว่า ขนถ่ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเช่น ลำเลียงอาหาร ลำเลียงอาวุธ คำว่าขนส่ง เป็นคำนามหมายความว่า ธุรกิจเกี่ยวด้วยการขน และส่งเช่น ขนส่งสินค้า และคำว่าขน ที่เป็นคำกริยาหมายความว่า เอาสิ่งของ เป็นต้น จำนวนมาก จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยบรรทุก หาบ หาม หรือด้วยวิธีอื่น จากคำนิยามดังกล่าว ขนจึงหมายถึง การย้ายสิ่งของจำนวนมาก จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง และการลำเลียงขนส่งหมายถึง การขนส่ง การขนถ่ายหรือขนส่งสินค้าหรือสิ่งของจำนวนมาก มิใช่กรณีสินค้าหรือสิ่งของจำนวนเพียงเล็กน้อย อันแสดงให้เห็นว่า บทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า วรรคหนึ่ง มีเจตนารมณ์ให้ศาล ริบ ยานพาหนะที่ได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการขนย้ายของ ที่โดยสภาพหรือจำนวน ไม่สะดวกหรือไม่อาจขนย้ายได้หากปราศจาก ยานพาหนะในการขนส่ง ดังนั้น แม้คดีนี้จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพ แต่เมื่อพิจารณาตามที่บรรยายในคำฟ้องและจำเลยทั้งสอง ให้การรับสารภาพกับที่ฟังเป็นยุติ ถึงปริมาณบุหรี่ ซิการ์เรตของกลาง ที่ไม่ได้เสียภาษีอากรและไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากร มีจำนวนเพียง เก้าสิบสอง น้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ กรัม ซึ่งเป็นจำนวน และน้ำหนักเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยสภาพและจำนวนบุหรี่ของกลางไม่ถึงกับต้องใช้รถยนต์ เป็นยานพาหนะในการขนส่ง ดังนั้น เมื่อจำเลย แม้จำเลยทั้งสองจะใส่ หรือวางบุหรี่ซิการ์เรตของกลางไว้ในรถยนต์ของกลาง แต่เมื่อยังฟังไม่ได้ว่า เป็นการใช้ยานพาหนะในการซ่อนเร้น จึงยัง ไม่ได้ว่า รถยนต์ของกลางเป็นยานพาหนะที่จำเลยทั้งสอง ใช้ในการกระทำความผิดโดยตรง และยังถือไม่ได้ว่า เป็นการใช้ยานพาหนะในการขนย้ายบุหรี่ซิการ์เรต ของกลางตามพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า อีกทั้งบุหรี่ของกลางมีจะมีราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท มีการหลีกเลี่ยงการเสียอากรขาเข้าเป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท รวมราคาของ และค่าอากรขาเข้าด้วยกัน อันเป็นฐานการคำนวณค่าปรับตามพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว เป็นเงินเพียง สี่ร้อย สามสิบสอง บาท และค่าภาษีสรรพสามิต คิดเป็นเงินเพียง สี่พันห้าร้อยสามสิบสาม บาท จึงถือได้ว่า เป็นการกระทำความผิดเพียงเล็กน้อย ประกอบกับการลงโทษจำเลยทั้งสองโดยการริบรถยนต์ของกลาง ซึ่งเป็นทรัพย์ที่มีราคาสูงไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำความผิดที่ ไม่มีการซ่อนเร้นบุหรี่ของกลางดังกล่าว จึงไม่อาจริบรถยนต์ของกลางได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสองพิพากษาให้ริบรถยนต์ของกลางนั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยทั้งสอง ฟังขึ้น พิพากษาแก้เป็นว่า ไม่ริบรถยนต์ของกลาง โดยให้คืนรถยนต์ของกลางแก่เจ้าของ นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ภาคสอง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า เรือ ที่มีระหว่างบรรทุก ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ตันกรอส ยานพาหนะอื่นใด เว้นแต่อากาศยาน หีบห่อ ภาชนะบรรจุ หรือสิ่งใดๆหากได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ในการย้าย ซ่อนเร้น หรือขนของที่ มิได้เสียอากร ของต้องห้ามของต้องกำกัด หรือของที่ยังมิได้ผ่านพิธีการศุลกากร ให้ริบเสียทั้งสิ้นไม่ว่าจะมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า วรรคสอง ถ้าเรือที่ได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำตามวรรคหนึ่ง มีระหว่างบรรทุกเกิน สองร้อยห้าสิบ ตันกรอส ให้ศาลมีอำนาจสั่งริบเรือนั้นได้ ตามควร แก่การกระทำความผิด